Happy New Year นะคะทุกคน ยินดีต้อนรับช่อง Junnie Channel เด้อ ก็เป็นคลิปเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ก็ขอให้ติดตามเราและเราเองนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดทั้งปี เลยนะคะทุกคนไม่มีเรื่องเครียดมาเศร้าหมองเลย สาธุ99บวก <laughs> ก็ตามภาพที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ก็จะเป็นการที่เห่อกล้องคุณพ่อ แล้วก็ให้คุณพ่อเป็นนายแบบอะไรประมาณนี้ก็กินหมูกระทะอะไรแบบเลี้ยงส่งปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนไม่ว่าจะติดตามหรือไม่ติดตามที่ได้รับชมคลิปนี้ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันตลอดเกือบ2 ปี 2 ปีแล้วนะคะ เข้าปีที่ 3 แล้ว ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะคะ ไม่มีอะไรให้ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ Happy New Year ค่ะแล้วไงเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณ 5 ทุ่ม 47 แล้ว 23.47 แล้วทุกคน เฮ้ ก็จากที่เขาเล่าอะไรเราเล่ามาก็ส่งท้ายปีเก่าไปด้วยกัน เราพยายามจะตัดคลิปลงให้ทันปีใหม่นะจ๊ะ ก็นับถอยหลังอยู่ด้วยกันปีใหม่ 2 นาที เหมือนเด็กไม่เคยเกิดมาเจอปีใหม่เท่าไหร่เลย เหลือ1 นาทีแล้ว อีก2 นาทีแล้ว อีก2 นาทีแล้ว ไปดูพลุดีกว่า ไม่สนใจตรงนี้แล้ว เกือบหนูอ่ะ เกือบ ใส่อ่ะ
ทางบ้านอีนี่ น่า ที่ไหนไม่รู้น่ะ ตั้งกล้องไว้ เออ ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่แล้ว
สวัสดีปีใหม่แล้ว
59แล้ว 59แล้วเหรอ อีกไม่กี่วิเราก็จะแก่ขึ้นไปอีก1 ปีกันแล้ว ดีใจด้วยนะคะ คุณแก่ขึ้นอีก1 ปีแล้ว เย้เย้เย้ โอ้ อยู่ตรงนี้ก็เห็น พ่อดูความซูมของกล้องพ่อนะ พ่อดูความซูมของกล้องพ่อนะ ฉัน
โอ้โหอันนี้เมืองทองแน่เลย
เขาจุดแข่งกันเหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เย้ ไชโย ยังทันอยู่ หน้าหลังเลยอ่ะ